Battle Pass Standard Premium แล้วก็มี Golden Spin มานิดหน่อย ในงบ 500 บาทช่วง X2 ID ทางบ้าน มาดูกันว่า 500 บาทมีทรงไหม เปิดไปพร้อมกันเลย ค่อยๆ จิ้มการ์ดลุ้นไปทีละใบแล้วกัน เป๊ะ 10M เป๊ะเลย กด โดอ้วน MDL เฉย ก็เอาดี โอ้ยาซาเบาอ่ะ ไม่ใช่ เปดี้5-8อีกใบหนึ่งโดอ้วน MDL เฉย ลามิเลสได้นะเนี่ย4 ล้าน ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้การ์ดอ6-8มันจะได้ลุ้นอะไรวะเนี่ย ไม่น่ามีทรงนะ เฮ้ย อันนี้โอโม่ของจริงบวก8ไป บวก7ก็คือให้ไปฟูบาซ่าว่างั้นเถอะ แต่ไม่ให้บวก8นะ เอาบวก7ไปก่อน คมๆดอกนี้คมๆหน่อย โอ้ DC จบดิ สเปนด้วย CM อีก เหงา ยังมีการลุ้นอยู่อีกใบหนึ่งอุ้ยแต่7-8ยังไงก็น่าจะบวก8ป่ะวะ DC ก็บอกวะ ใครวะเนี่ย เมอร์เทนเหรอ โอ้โห แล้วบวก7ด้วยบวก8มันยังไม่แพงเลย มันยังไม่ให้เลย กูจะรั่วว่ะ พลัง108อย่างน้อยได้บวก8แน่ๆ นะใบนี้ ลั่นไหม ลั่นแหละ UT ว่ะ โอ้ย วิเซล ล้านหนึ่ง 600,000ใบสุดท้าย การล็อก8พลัง110อัดไปโดซีซีน้ำสั่งอยู่แล้ว เฮ้ย โจโค20นะ13 13โอ้ราคามันร่วงเนาะตอนจะซื้อแม่งขาดตลาดราคาแพง ตอนเปิดได้ราคาถูกเต็มตลาดปะนี่ โอ้ย โจโคเป็นที่ต้องการของบ้านเมืองนะเนี่ย ได้เท่านี้เลย 22M รวม M ก็32 ในงบ 500 บาทถือว่าไม่แย่นะ เติมช่วงคูณ2อะลองดูนะครับ มาต่อกันที่ AD ที่2นะคราวนี้คนดูเปิดพาร์ทกับ Star Point แพ็ค1,200ขาดเท่าไหร่หรอ เหมือนจะไม่ขาดนะผมซื้อพาร์ทก่อนไหมเดี๋ยวกดซื้อพาร์ทดูก่อนเหมือนมันจะไม่ขาดนะไม่ขาดไม่ขาดซื้อได้เลยแพ็ค1,200คุณเอาเลยไหมจัด1,200เลยโอเคคุณโฟก ลืมรับพาร์ท TS ใบหนึ่งเหมือนใบนี้จะเป็นเอ็มบัปเป้กลิ่นเตะจมูกจัดเลย ดูการ์ด M ไปก่อนแล้วกันมี Star Point ด้วยโอเคยังไม่ได้ซื้อใช่ไหม Star Point 11M มาดูแพ็ค Star Point ก่อนเอาแพ็คใหญ่เลยเหรอคุณโฟก ดูการ์ด M อีกทีหนึ่งเมื่อกี้มา11ใช่ไหมอันเนี้ยรวมกันก็อีก11ไป ดวงเราไม่แย่หรอก เริ่มต้นเท่ากันเลยเริ่มต้นที่1 ล้านอะ เฮ้ยแต่อันนี้ได้9โอ้อันนี้ได้สุดเลยเฮ้ยก็11ก็ไม่แย่นี่อันนี้มันสุดที่เท่าไหร่วะอันนี้สุดที่2.5 ล้านได้2 ล้านก็โอเคนะอันนี้เวอร์เลย11ได้9รวม11 11จริงอ่ะดอกแรกเดี๋ยวผมขอเคลียร์การ์ดบวก5ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวบอก8เรามาเน้นกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแซมใบลุ้น8ไปใบหนึ่งด้วยอ่ะไปลุย โอ้ยเอาดี ไอ้เมอร์เทนอีกแล้วเหรอ มันมาบ่อยอย่างวะเปิดพาได้น้อยสุดเท่าไหร่แต่ละเดือนไม่เท่ากันครับของรางวัลอัพทุกเดือนเลยอ่ะ5 ถึง 8เมื่อกี้น่าจะกดใบนี้ไปแล้วเนี่ยเบน GRU ไม่เคยเล่นครับเคยเล่นแค่ LD ครับ รับ PC ไหมปิดอยู่ครับตอนนี้ ไล่เปิดกิจให้เปิดการ์ดให้คนดูอยู่ครับ เปิดมาก็มีซึม โดอ้วน โออิตาลี CM เฮ้ยเปียโลไม่แย่บวก8ก็ได้ที่นะ <laughs> อันนี้ไม่ได้แล้วบวก7ไม่ได้แล้วไม่ถึง 50M คือเกลือมันเกินนะดิเพราะผมมือทองจัดดูภาพนี้ไม่ได้ดีแคปเลย แคปไว้ 50M อ่ะสบาย เฮียโบโซวิกอีกแล้วเหรอโบโซวิกมันได้บ่อยอย่างวะช่วงนี้ แล้วบวก6ด้วยอะไรเนี่ย โอ้ยปีกว่ะเฮ้ยสโมสรไหนเนี่ยทำไมโลโก้เท่จัง 108ใบนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยว TS เอาไว้ใบท้ายของดี โอเว่นเหรอ ลูนี่วะก็เหงานะแต่ดีละดีกว่าโอเว่นโอเว่นน่าจะไม่ถึงล้านด้วยซ้ำ3ใบท้ายวะคุณดู ลั่นใบไหนปีโป้ไม่ใช่ครับปีเก้ ดูมันออกธงเนี่ยมันจะให้กูลุ้นอะไรวะ ไม่เอาได้ไหม24 EP อ่ะ ต่อให้มีอีสักโรดิโก้เลยกูยังไม่เคยเห็นหน้ามันเลยบวก5ยังไม่เคยเลย เอาออกไปได้ไหมการนี้เอา CC ไว้ยังรู้สึกดีกว่าเลยวะหัวกูจะปวดก่อนเลย ไอ้เหี้ยแล้วมันออก CC จริงนะเนี่ยไอ้เปียโลอีกแล้วเหรอทำไมบ่อยอย่างวะช่วงนี้ ทำไมกูได้แต่ตัวเดิมๆแค่เปลี่ยนปีวะกูโดนล็อกไอพีป่ะวะเนี่ยและใบสุดท้ายลุ้น TS บวก8ใบนี้เคยได้จอเดียวมา25 TS มาละผมบอกเลยว่าไม่ยากดูนู้นแล้วรู้สึกดวงดีขึ้นมาโอ้โหพาร์ทพรีเมียมคุ้มไหมไม่รู้เหมือนกันคุณดูสำหรับผมว่าคุ้มแล้วมันได้ M อะเยอะอยู่ TS บวก8ใบสุดท้ายตัวลั่นเลยอันนี้ตัวลั่นเลย เอาแล้วไง ฮะ ตำแหน่งมึงมีตั้งกู11ตำแหน่งไอ้ มึงเลือกที่จะออกโกเนี่ยนะ TS อยู่ บอกแล้วผมเอา TS ให้เก็บไว้เล่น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 ไม่แย่ไม่แย่ขายออกขายออกได้34ล้านกับ M อีกเท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมแล้ว M ได้ประมาณ20ไหม เบ็ดเสร็จก็ประมาณ50ล้านในงบ 1,000 บาทไหมคุณดู 200,000 cash อะเติมช่วง X2 ถือว่าไม่แย่ไปดู ID ต่อไปดีกว่าเอาแพ็ค 2,000 แพ็คเดียวเลยเหรอ เขาบอกตามใจพี่ชายเลยตามใจผมส่ง SVP ไปตัวไก่ผมหมดเลยนะถ้ามันพออย่างละหนึ่งนี่น่าจะได้ที่อยู่ปะเนี่ยซื้อแพ็คโกยังผมว่าเน้นเอากำไรซื้อแพ็คโกไหมคุณอยากลุ้น TS หรืออยากลุ้นโกแต่ว่าซื้อแพ็คโก3แพ็คกับแพลตินัมก็ได้อยู่นะ cash จะเหลืออยู่หน่อยนึง 200K ก็ได้ TS ลั่นๆไม่มีปัญหาตามสั่งอยู่แล้วมับเขาให้เติมช่วง X2 เข้ากับว่าแพ็คนี้มูลค่า 1,000 มีล็อกกับลุ้นใบนี้เพิ่งผ่านหน้าผ่านตาไปไม่นานช่วงเปิดกิจแต่ตอนเปิดกิจเป็นพลัง106อันนี้108เมื่อกี้ TS แล้ว ID นี้ก็คงจะไม่น้อยหน้ากันหรอกสบายใจได้สเต็ปไทยคุ้มไหมไม่รู้เหมือนกันคุณเหน่งไม่มีใครส่งมาเปิดเลยสเต็ปไทยโอ้ EP ว่ะ โอ้ย ทุเรศ ผมได้โด CC มาแล้วเอาดีเอาอีกตัวไหมโด CC แต่ใบต่อไปนะใบนี้ไม่ใช่นะ TS ก็ตัวหัวหัวละใบนี้อันนี้ UT เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มี RTS ไปพูด UT เฉย ขวาบนเนี่ยเขาว่ามีของดีแหล่งรวมขุมทรัพย์มันกองอยู่ตรงนี้ถ้าออก EP ผมไม่ต่อยเลย ยังไงก็ไม่ออกไม่ CU ก็ TS เฮ้ยสเปน CB ไม่วะปูโยเหรอ อ๋อโอเคไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ดีกว่าโกตัวเมื่อกี้ ดีกว่าได้ TS แล้วออกโกนะผมว่าแม่งออกสเปนมากูใจหายเลยดีมีปูโยอยู่กองหลัง ได้ขายได้ขาย ตลาดโล่งแล้วเขามีโรนัลโดด้วยทีนี้ทำสบายเลยนะครับเรียวบาร์เซโลนาผสมแม่งเลยทีนี้ถ้า ID นี้ออก 30M อีกก็แสดงว่าน่าจะเป็น rate ขั้นกลางไหมแต่ ID หลักเราเปิดได้เท่าไหร่เปิดได้10กว่านักเตะ เกมแม่งค้างบ่อยอย่างว่าวันนี้ แม่งแหกเปิดทั้งเซิร์ฟปะนี่12ล้านมาดูการนักเตะดอกแรกเคลียร์บวก5ผสมไปมีลุ้น8ใบหนึ่ง เสื้อนำโชคของจริง ขายต่อตัวละ500,000เงินสด หยอกหยอกโอ้ย24ยู สเปนอีกแล้วเหรอ <laughs> วันนี้เปิดได้สเปนเยอะจังวะ ฟาเบียนหลุยออกสเปนเยอะชิบหายเลยปูโยก็สเปน6-8ใบนี้ก่อนก็ใบนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่เลยวะเติมอะไรคุ้ม500 Battlepass ครับได้2ระดับเลย500 บาทอะ ได้ที่อยู่นะเฮ้ยเอ็มบัปเป้โอ้ CB บาซิเลอร์ ไม่ใช่วะ ใครวะเนี่ย ดูเวนี่อย่าบางชื่อเลยอ่านไม่ออกเนี่ยไม่อ่านก็ได้เฮ้ยเบนเซม่า LD บวก8โตอ้วน MDL บวก8 DC อ่ะ ขยันออกยังวะ สเปนอ่ะมันเยอะไปแล้วมันได้สเปนกันทั้งเซิร์ฟเลยใช่ไหมเนี่ยวันนี้เป็นแบบว่าสเปน day เหรอวะคุณดูบอกผมทีผมก็สงสัยว่ะอ่ะเปิดล็อก8ไปบ้างนี่ อ่ะใบนี้สเปนอีกใช่ไหม ไม่ต้องเดาปีและเดาธงนี่ว่ะเฮ้ย <laughs> มันไม่ใช่แล้วอาเลโคเอ๋วหรอ สเปนไม่เท่าไหร่มึงออกตัวเดิมวันนี้กูว่าแปลกแล้วแล้วใบเดิมด้วยปะเนี่ย108เนี่ยกูว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ หัวกูจะปวดเลยว่ะเฮ้ยอ่ะ7 ถึง 8เอาซ้ายบนมั่งเขาว่าของดี10 ล้านใบไหนเนี่ยใบนี้ปะนี่ ดีซีอีกสเปนนะเอาฝรั่งเศสกลางรับเปอร์ตีไม่แพง วีเอล่า เปอร์ตีว่ะ ถ้าวีเอล่าได้แพงอยู่นะแล้วประเด็นคือทำไมมึงไม่8ใบสุดท้ายแล้วใบนี้ยืน10บวกนะกด ใบนี้ก็10 ล้านบวกนะ10 ล้านบวกเฮ้ย เฮ้ย เบนเซม่าไอ้สัส ไหนเอ็มบัปเป้วะเอ็มบัปเป้เล่นปีกมั้งปีนี้เกือบลั่นนะแต่ล่วงไปก่อนดูดิมันจะมีสักกี่ตัวว่า BUT ฝรั่งเศสกูรู้สึกเหมือนมันจะมีแค่2ตัวเลยกองหน้าหนูยังมีคันโตน่ามาขั้นกลางอยู่แต่ว่าถ้าเป็นหน้าเป้าเนี่ยมันคือ1 ใน 2นะแต่กูได้ choice ที่2ไงดวงดีป่ะอันนี้น่าจะยับสุดไหมเนี่ยพาร์ทตั้งแต่เปิดมาวันนี้เพราะว่า ID ที่2ไงอันนี้9 ล้านกับเงินอีก12เป็น21ก็ยังยืนอยู่หลัก20นะครับถือว่าไม่แย่